Legend of Ghost เรื่องเล่าตำนานผี วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมาฟัง ประสบการณ์จากทางบ้าน ที่ได้เจอเรื่องหลอนมากับตัวเอง เป็นเรื่องหลอนจากคุณบิ๊ก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่า ต้องขอย้อนเหตุการณ์ไปก่อนนะครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นผมยังประกอบอาชีพ
ครับผม
อาชีพเสริมขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ ก็ อ่า ในพื้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับ
วิ่งไปจนมีลูกค้าประจำนะครับ แต่ว่าพอดีไปเจอลูกค้าคนหนึ่งเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบเล่นหวย เป็นคนชอบเล่นหวย
ครับ
เขาก็จะพยายามให้เราไป อ่า พา ให้เราพาไปหาหวยที่นู่นที่นี่ที่ไหนดังเนี่ยครับ ก็พาไปหมด พาไปหมด แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยครับ มันมี
ครับ
วัดวัดหนึ่งที่ ที่มีชื่อเสียงเรื่องการหาหวยนะครับ
ครับ
อ่า ทาง ทางป้าคนเนี้ยครับ ก็ได้รับ อ่า ได้จ้าง ว่าจ้างเราเนี่ย ให้ ให้ไปขอหวยที่วัดวัดนี้
ครับ
อ่า จะขอพูดพื้นที่ยังไงดีอะ เป็น เขาเรียกว่าห้วยยางโทนแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ห้วยยางโทนนี่คืออยู่ที่ไหนครับ
ห้วยยางโทนนี่อยู่ในจังหวัดหนึ่งของราชบุรีนะครับ เอ๊ย อยู่ในพื้นที่หนึ่งของจังหวัดราชบุรี
ครับ
ครับ มัน เส้นทางไปเนี่ย เมื่อก่อนตอนที่เราไม่เคยไปเนี่ย มันยากมาก ๆ เลย จำความไม่ค่อยได้แล้วครับ แต่ว่ารู้ว่ามันวิ่ง มันมีแต่ป่าแล้วก็เขา ภูเขา ซึ่งน่ากลัวมาก ๆ เลยครับ
ครับ
รายล้อมไปด้วยป่าด้วยเขา เงี้ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครั้งแรกที่ไปนะครับ อ่า ทางป้าเนี่ยไม่ได้ไปด้วย ให้เราขับรถไปเอง ให้ไปขอหวยเองใช่
อือฮึ ครับ
เสร็จแล้วช่วงนั้นที่ไปเนี่ยออก ออกจากพื้นที่ไปนะครับ พื้นที่อยู่ที่เพชรบุรี ใช่ไหมครับ ผมขับวินอยู่ที่เพชรบุรี
ครับ
วิ่งไปกว่าจะถึงห้วยยางโทนเนี่ยครับก็
ครับ
ก็เกือบ ร้อย เป็น ร้อย เกือบ ร้อย กิโลเมตรเหมือนกันนะครับ วิ่งไป
ครับ
ผ่านป่าผ่านเขาไป ทีนี้ว่าพอไปถึงวันแรกเนี่ย พระ อ่า เป็นพระแล้วกันนะครับ เป็นพระ
ครับ
ก็ได้พูดคุยทำขันน้ำมนต์ทำอะไรให้เนี่ย แต่ตอนนั้นเนี่ยเราอายุประมาณ ส ประมาณ สิบแปดสิบเก้า ได้นะครับ ยังมีความรู้สึกจริง
ครับ
ๆ ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไร
ครับ
ไม่เชื่อเรื่องหวย ไม่เชื่อเรื่องอะไรเลย หลัง จำได้ ณ ความตอนนั้นจำได้ว่าพระ อ่า หลังพระที่ทำพิธีนะครับ มันมีกุมารทอง มีอะไรเล่นแบบวางเต็มไปหมด
อือฮึ ๆ
เราก็ไปนั่งรอคิวกับคนที่มา คนที่มาขอตัวเลขเหมือนกันเนี่ยครับเยอะอยู่
ครับเป็น เป็นสำนักหรือว่ายังไงครับ หรือว่า
จำได้ว่าเป็นวัดเลยนะครับตอนนั้นเป็นวัดใช่
เป็นเป็นวัด
เป็นวัด
ครับ
เสร็จแล้วด้วยความ ไม่เชื่อของเรา และด้วยความเป็นวัยรุ่นนะช่วงนั้น
ครับ
ไปเห็นกุมารทองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปทักเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไปแหย่เล่นไปหยิบรถของเล่นของเขา
ครับ
ไปหยิบมาเล่น ก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยความที่ใจไม่เชื่อ แต่ว่า อ่า เรามาเพื่อเงินเนาะ ขับขับวินมามาเพื่อเงิน
ครับครับ
ก็ได้ตัวเลขได้อะไรจดมาก็เอากลับไป
ครับ
ต้องพูดถึงว่าเส้นทางนะครับ เส้นทางก่อนจะไปถึงที่ที่สำนักเนี้ย ที่วัดเนี้ย
ครับ
มันเป็นทางขึ้นเขาไปขากลับลงมาเนี่ย ไม่มีไฟทางสักนิดเดียวนะครับ มีแต่ภูเขา มีแต่ทางลงเขาเป็นทางชัน
อือฮึ อือฮึ
ออกมาจากวัดได้สักพักหนึ่งอะครับ ประมาณสัก สามสี่ กิโลเนี่ยครับ
ครับ
ตอนนั้นจำได้ว่ามันเป็นทางลงเขาเลยครับ ทางชัน แต่ชันไม่มากนะ
ครับ
เป็นทางลงเขา แล้วก็ขับมาเห็นแต่แสงไฟรถอย่างเดียว
ครับ
ข้างทางนี้มืดตลอดเลย แล้วก็เป็นทางชัน แล้วก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าขับมามีตีคู่กับ เอ่อ คนที่ไปขอหวยด้วยกันนะครับ มาอีก มาอีกคันหนึ่งก็เป็นสองคันคู่กัน
ครับ คือ คือมาด้วยกันครับ
ม อ่า มารู้จักกันที่นั่นครับ เพราะว่าไป ไปขอ ไปขอหวยด้วยกันพูดอย่างนั้นอ่า
อ๋อครับผม
เสร็จแล้วขากลับก็คือกลับพร้อมกันทางลงเขาพร้อมกัน
ครับ
กำลังวิ่งเป็นทางลงเขากำลังไล่ๆลงมาครับ มันวุบ เชื่อไหมครับ พูดแล้วขนลุก
ครับ
มีคนก็เหมือนแบบตกลงมาจากฟ้านะครับ มายืนขวางถนนเลย
ครับ ครับ
เป็นยืนเท้าเอวอะครับ ใส่โจงกระเบนแล้วก็ผมจุก มีใส่สร้อย ใส่สร้อย ใส่สร้อยคอนะครับ
ครับ
ห้อยยาวมาจนถึงเกือบสะดือเลย มายืนขวางเลยนะครับ แล้ว
ครับ
แล้วก็ยืนเท้าสะเอว แล้วก็ยิ้มแบบยิ้มแฉ่งเลยครับ โอ้โฮ ตอนนั้นแบบเกร็งทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
ครับ
เกร็งแบบ แต่ว่าก็ยังมีสติอยู่ ยังแบบไม่หักหลบไม่อะไรนะ คือตอนนั้นถ้าจะถามว่าหักหลบเนี่ย หักหลบไม่ทันแล้วครับ เพราะว่ามัน คือเขาตกลงมาแบบประจันหน้าเลยครับ แล้วเห็นภาพว่ายืนเท้าสะเอวกางขา แล้วก็ยิ้มแฉ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ชนครับ
ชน
คือวิ่งชนไปเลยหลบไม่ทัน ถ้า คือถ้าหลบเนี่ยก็คือตกเขาแน่นอนเพราะว่ามันเป็นทางชันลงเขาแล้วมันไม่มีอะไรกั้นเลย
ครับ ครับ
ครับ ตกเขาแน่นอน ก็วิ่งชนไปเลย มันก็ผ่านไปโดยที่ โดยที่แบบไม่ ไม่ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าชนอะไรเลย
ครับ
ผ่านไปเลยแบบ ยังตะลึงกัน สองคันที่วิ่งมาด้วยกันเนี่ยครับ ก็คือไม่ได้พูดอะไรกัน
ครับ
ก็วิ่งผ่านเลยไป ด้วยความขนลุกตลอดทางก็กลับมาถึง
ครับ
มาถึงที่เอาตัวเลขมาให้ผู้ว่าจ้าง ให้ป้าคนที่จ้างเราไปนะครับ
ครับ
ก็เรียบร้อยได้ค่าวินมอเตอร์ไซค์มา ร้อยสี่สิบ บาท เรียบร้อย ผลปรากฏว่างวดนั้นหวยออก ก็ถูก ป้าก็ถูกครับ
ครับ
ป้าก็ถูก จำไม่ได้ว่าถูกเท่าไรอะไรยังไง เพราะเราเป็นคนไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้เนาะ ก็ถูกครับ แล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสคุยกับ เอ่อ ผู้ที่ร่วมเห็นด้วยกัน
ครับ
คือต่างคนต่างพอเจอทางแยกก็ไปคนละทางกันครับ
ครับ แล้วคุณบิ๊กครับคุณบิ๊ก
ยังยัง
คุณผู้
ยัง ยังไม่จบนะครับ
อ่าครับครับครับ
อันนี้แค่เรื่องเดียว ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่แค่ครั้งแรก พอมันมีครั้งที่
ครับ
สอง อีกครับ ครั้งที่ สอง ก็วิ่งไป แต่ว่า อ่า ครั้งที่ สอง เนี่ยคือตัดไปเลยนะครับ ไม่มีอะไร ก็คือไปตอนนี้คือรู้ รู้เวลาแล้วครับ เราไปช่วงเช้า
ครับ
เราไปช่วงเช้า
ห้วยยางโทนเหมือนกัน
ใช่ครับ ที่เดียวกันเพราะว่า
ครับผม
รอบแรกเนี่ยป้าถูก ป้าถูกหวยแล้วก็ติดใจ ให้ไปขออีกครับ รอบที่ สอง นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับ
พอรอบที่ สาม ป้าก็เอาอีกครับ มาจ้างอีก อัดฉีดพร้อมกับทิปเต็มที่เลย เพราะว่าถูกหวยมา
ครับ
ครับ ให้ทิปมาเต็มที่ แต่รอบนั้นพอดีวันนั้น อ่า เรามีธุระครับ ได้ออกไปช่วงบ่าย ๆ เอ๊ย ช่วง ช่วงประมาณบ่าย ๆ บ่ายโมง อย่างเงี้ยครับ
ครับ
วิ่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย กว่าจะถึงก็ ก็กว่าจะผ่านป่าเขา แล้วคือช่วงกลางวันเนี่ยครับ วิวมันสวยมากเลย วิวมันมีแต่แบบป่าเขา มีแบบไม่มีเสาไฟฟ้า แบบไม่มีรถวิ่งสักคันหนึ่ง เงียบสงบมาก
ครับคือคือทางเปลี่ยว
ทางเปลี่ยวครับ บนภูเขาเลย
ครับ
วัดนี้เป็นวัดป่าอยู่บนภูเขาเลยครับ
ครับ
ก็วิ่งไม่ได้ขับเร็ว วิ่งเรื่อย ๆ ชมวิวไปเรื่อย เพราะว่า อ่า พูดกันจริงสมัยก่อนเนี่ยคือ ว พอเราได้เหมาแล้วเนี่ยครับ วันหนึ่งเนี่ย สามร้อย บาท สองร้อย บาท พร้อมทิปเนี่ย เราก็สบายใจแล้ว
โอเคครับ
ก็คือวิ่งสบาย ๆไป
ครับผม
พอไปถึง นี่คือรอบที่ สาม ใช่ไหมครับ
ครับ
ไปถึงรอบเนี้ย ได้ตัวเลขมาเสร็จ เจออะไรมาเสร็จเนี่ยครับ ออกจากสำนักเนี่ยประมาณไม่เกินบ่ายสาม ประมาณช่วงบ่ายสาม
ครับ
ครับ เราก็กะจะวิ่งชิล ๆ ก็กะพอเสร็จ พอเสร็จเคสนี้ก็จะเข้าบ้านสบายแล้ว
ครับ
แต่พอ พอลงจากเขาเนี่ยครับ ลงมาได้มันจะเป็นทางสามแยกนะครับ เรา
ครับ
เรา เราเห็นระยะประมาณสัก ร้อยสองร้อย เมตร
ครับ
เรารู้แล้ว พอลงจากเขามาปุ๊บเนี่ย สุดทางเนี่ยมันจะเป็นสามแยก
อือฮึอือฮึ
แล้วมันจะมีศาลาอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ครับ
ครับ เราวิ่งมาเรื่อย ๆ นะครับ ประมาณสัก สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ วิ่งมาเรื่อยๆ
ครับ
สักประมาณล่วงหน้าสักประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ เรา เราเห็นคนแบบค่อย ๆ เดินมา ค่อย ๆ เดินมาจากข้างทางนะครับ เดินมานับจำจำนวนไม่ได้นะครับ แต่
ครับ
ไม่ต่ำกว่า เจ็ด แปด เก้า คนนะครับ
ครับ
เดินมาแบบว่า มาขวางถนนไว้ ก่อนถึงศาลา ก่อนถึงสามแยก
ครับ
ตอนนั้นน่ะด้วยความที่ทางมันเปลี่ยวมากเนี่ย เรา เรารู้สึกกลัว กลัวคนจะปล้นรถเรามากกว่า
ครับครับครับ
กลัวคนจะปล้นรถ
ครับ
ไม่ได้คิดว่าเป็นผีเป็นอะไรนะครับ ตอนนั้นเราไม่ได้เชื่ออะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่ ทำยังไงดีนึกอะไรไม่ออกด้วยความกลัวตอนนั้นรถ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 มอเตอร์ไซค์ที่เราขับนะครับเป็นรถใหม่ด้วยเป็นรถที่เพิ่งออกจากมาใหม่ออกใหม่มาไม่นานเนี่ยครับก็มีความรู้สึกกลัวจะโดนปล้นมากกว่า
ครับ ครับ ครับ
ด้วยความที่เป็นทางเปลี่ยวตัดสินใจ ตัดสินใจบิด ผ่าไปเลยครับบิดผ่า ผ่าฝูงคนตรงนั้นนะครับบิดผ่าไปปุ๊บ
อืม ครับผม
คือในใจเราคิดว่าถ้ามันเป็นทางแยกในตรงนั้นถ้าลงไปพ้นจากคนเนี่ยเป็นทางแยกปุ๊บเนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีรถสวนมาเนี่ย มันจะต้องเกิดอุบัติเหตุแน่ๆเลยแต่เราไม่มีทางเลือกแล้วตอนนั้นคือถ้าเราไม่ผ่าไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะไปไหนไม่ได้แล้วตัดสินใจผ่าปุ๊บพอถึงทางแยกปุ๊บเราหักเลี้ยวขวาเลย
ครับ
พอหักเลี้ยวขวาปุ๊บผลปรากฏว่า
ช่วงตรงนั้นคือช่วงทางแยกพอดี
ใช่ครับผมเห็นคนเนี่ย ก่อนสามแยกเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าเมตรได้
อา ครับผม
แล้วพอหลังจพ้นเอ่อพอพ้นจากคนเนี่ยมันมันมันก็จะเป็นสามแยกพอดี
ครับ
สามแยกพอดีซึ่งถ้าพุ่งตกลงไปถ้าเราพุ่งแหกสามแยกลงไปก็ตกคลองใช่ไหมครับตกคลอง
ครับ
เราแหกสามแยกออกไปถ้าไม่ดูรถเราก็เสียวรถจะมาชนเรา
ครับ
แต่ด้วยความที่เรากลัวโจรจะปล้นรถมากกว่าแล้วด้วยความคิดที่ว่า มันไม่มีรถวิ่งหรอกมันเปลี่ยวแล้วเรากลัวมากกว่าเราก็เลยตัดสินใจวิ่งลงมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาเลยหักขวาปุ๊บผ่าฝูงคนมาปรากฏว่า
ครับ ครับ ครับ
ผ่ามาโดยที่ พูดตรงๆนะครับตอนนั้นที่ผ่าฝูงคนมาหลับตาผ่าเลย
ครับ
กะชนเป็นชนยังไงก็ได้กลัวโดนปล้นมากกว่ากลัวโดนปล้นแล้วฆ่าเนาะเพราะแถวนั้นมันเปลี่ยวมาก
ครั บ ๆ ๆ ครับ
พอลงสามแยกปุ๊บก็หักขวาเลยหักขวาวูด
ครับ
โล่งใจถอนหายใจพอวิ่งพอวิ่งไปได้แค่นิดเดียวนะครับประมาณสามวิพอพ้นทางแยกประมาณสองสามวิแค่นั้น
ครับ
มันมีรถบรรทุกสิบล้ออะครับสิบล้อพ่วงวิ่งเร็วฟูแซงเราขึ้นมา
โอ้โฮ
คือ คือขนลุกไปหมดเลยครับคือจังหวะมันจะบอกเราว่าพอเริ่มคิดมันเริ่มบอกเราบอกว่า
ครับ
เป็นช่วงจังหวะตัดสินใจถ้าเราตัดสินใจช้ากว่านี้อีกสองสามวิเนี่ยหรือถ้าเราเบรกชะลอเนี่ย
ครับ
เราออกไปต้องไปชนกับไอ้รถบรรทุกพ่วงคันนั้นแน่นอนอืมเหมือนเขาจะแบบเอาวิญญาณอะไรเงี้ย
ครับ โอ้โฮ
นั่นแหละครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วพอหลังจากนั้นน่ะ
ครับ
ไม่กล้าไม่กล้าไปอีกเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับผมเล่าย้อนไปนิดหนึ่งเล่าเล่าข้ามไปนิดหนึ่งตอนที่ครั้งแรกที่ไปเจอ จะพูดก็ง่ายๆว่าเหมือนกุมารทองที่มาขวางรถเนี่ยครับพอรอบที่สองกลับไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ไปเล่าให้ให้พระให้พระฟัง
กุมารทองนี่คือรอบแรกที่เจอ
ใช่รอบแรกที่เจอ
ครับ
เราก็ไป รอบที่สองนั้นนี่คือเล่าเล่าเล่าข้ามไปนะครับ
ครับ
เราก็ไปถามว่ารอบที่แล้วเนี่ยที่ผมมาตอนช่วงมืดเนี่ย ผมเจอเนี่ยคือพระพระท่านก็บอกพระท่านก็ยิ้มเลยบอกว่านั่นแหละกุมารเขาไปส่งเรามาทักทายเขาเขาไม่มีเพื่อนเล่น
ครับ อ๋อ
โอ้โฮขนลุกไปเลยครับ
ครับ ครับ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์หนึ่งนะครับที่ที่เคยผ่านมาคือหลังจากนั้นเนี่ยอ่า
ครับ แล้วแล้ว
จะพูด
แล้ว แล้วคนที่เห็น ไอ้ เจ็ดแปด คนตรงนั้นคือ
เรา เราไม่ได้กลับไปอีกครับแต่แบบว่าพอได้มาได้มาคุยกับเพื่อนๆอ่าที่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยกันหรือแบบว่าอ่ามามารู้ทีหลังนะครับมารู้ทีหลังหลังจากนั้นอีกประมาณหลายเดือนนะครับมาได้มาเจอคุยมาเจอได้คุยกับคนคนที่เขารู้ประวัติแถวๆนั้นน่ะครับเขาบอกว่าแถวๆนั้นน่ะมันมีการฆ่ามีการปล้นกันตายเยอะมากเลยครับแถวนั้น
ครับ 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 โอ้โฮ
แล้วจำสามแยกที่ผมบอกได้ไหมครับ
ครับ
สามแยกตรงนั้นน่ะคือเวลาที่รถที่มันแหกลงไปอะมีรถที่ตกคลองอะแหกสามแยกแล้วตกคลองอะ
ครับครับ
ตายตายมาหลายคนครับนั่นเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบเขาจะมาเอาวิญญาณอะ
ครับ
คือถ้าเราเหมือนดวงผมยังแข็งเนาะถ้าพูดก็พูดเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะมีโอกาสที่เราจะตกใจแล้วขับรถพุ่งแหกสามแยกตกคลองไปก็ได้
ครับ
หรือไม่ก็ออกไปแล้วเจอรถ
ครับ
เจอรถทับได้ครับก็อันนั้นเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ที่เคยผ่านมากับห้วยยางโทน
อ๋อ ฟังแล้วขนลุกมากเลยครับ
น่ากลัวมาก ทำให้รู้สึกหลอนไปเลยครับไม่จริงๆแล้วสามรอบหวยเขาก็ถูกติดสามรอบนะครับแต่
ครับ
รอบที่สี่เนี่ยเราไม่กล้าไปแล้ว
ห้วยยางโทนเนาะ
ใช่ห้วยยางโทน
ครับ
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมาเล่าเรื่องอีกนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณคุณบิ๊กด้วยครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาเล่าเรื่องให้เราฟังอีกเนาะ
ครับผมครับ
ครับผม ถ้ามีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณบิ๊ก
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ